มันหน่วยใหญ่แท้หน่วยนี้แหม หน่วยใหญ่คัก ต้นน้อยๆดกทุกต้นอีหลีเนาะบักหุ่ง เป็นตา
ต้นบ่สมต้นบ่สมหน่วยดอก
ต้นหัก ต้นน้อยแต่ว่าลูกดกอีหลีจ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่แม่
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมวันนี้ จะพามาชม แปลงผักของแม่สมจ้าอยู่ที่บ้านเหล่า ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
บักเสียแค่กับไก่ได้กิน พ่อปลูก
เป็นสวนผักแบบผสมผสานเนาะจ้าแม่สมกับปลูกผักหลากหลายชนิด เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะจ้า บริเวณนี้ก็เป็นบักหุ่งเป็น ข่าจ้าบักหุ่งต้นน้อยๆแต่ว่าลูกดกดกจ้า บริเวณข้างๆก็จะเป็นข่าจ้า
เอาเสียกผูกไว้อันนั้น
โอ้ยเบิ่งต้นมันนั่นน้อยๆหนึ่งเนาะมันก็สิหักกันแล้วนี่
จังว่าบัก อันพ่อใหญ่ยำว่ามื้อเช้าบักฮุ้งอีหยังต้นน้อยๆโพดแต่หน่วยพะนะ
ป๊าดแล้วเบิ่งหน่วยมัน
ผู้ใดมาเห็นเขามาเก็บเห็ดเขาโสอ่อนหลาย โสอ่อนน่ะมันหน่วยงามมันหน่วยใหญ่ต้นน้อยแหม
แม่นจ้าเบิ่งแม่สมหน่วยนี่ เป็นตาสะอ่อนคัก
<laughs> แต่หมากแฟงหมากกระต้นพู้นเนาะ
แม่น เป็นตาหักอยู่จ้าต้องเอาไม้มาค้ำเดี๋ยวนี้คันลมมานี่เป็นตา
จังว่า มื้อรุ่นมากก็สิมาหาไม้ค้ำอีกอยู่
ทรงมันคล้ายๆ
นี่แหม
พันธุ์แขกดำบ่
นี่แหม ฮะ บ่ตันมีในอยู่ดิ อัน นี่แหมเขามาหัวขวนเขามาเก็บเห็ดนี่ต้นนี่ เขาว่าต้นน้อยๆนี่แม่เบิ่งหน่วย
แม่ <laughs>
ต้นน้อยๆแห่งหน่วยหลาย
ต้นน้อยๆหักมีหน่วย อันแบบว่ามันติดหน่วยทุกต้นเนาะแม่สมเนาะ
ติดเบิดแล้วบัดนี้อันบักทั่วนี่ ก็งามไว้ดีของก็อ้อยปุ๋ยเตียเดียวนี่
บักทั่วพุ่มติแม่สม
จ้า บัวทั่วภูมิ เสียงเนาะผักหอมเนาะ ผักบัวเฮาแหม
อันนั้นบักหุ่งหยังแม่สมบักหุ่งสายบ่
อันนั้นบักฮุ่ง พื้นบ้านเฮาธรรมดานี่จังบักฮุ่ง เฮาซื้อเขามาปลูกแหม
ป๊าดเบิ่งหน่วย หน่วยใหญ่มีแต่ตะปุติปิอยู่ <laughs> หน่วยสะออนหน่วยบักหุ่งของแม่สม หน่วยใหญ่คัก ต้นน้อยๆดกทุกต้นอีหลีเนาะบักหุ่ง
นี่ละกล้าวันนี้ละบัดนี้เลยลกออกไปปลูกบัดนี้เลยจงค่าไว้จังซี่ บ่ลกออกไปปลูกเบิดแหม
จ้า โอ้ดกทุกต้นเนาะแม่สม
อืม
พันธุ์หยังก็แม่สมพันธุ์บ้านๆเฮานี่บ่
พันธุ์พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ อันปู่ปันอยู่ห้วยเมฆเพิ่นเอามาให้กินแม่ก็เลย ได้ในแล้วแม่ก็เลยมากล้าไว้สวนทีละ
ตาสะออน
นี่ละกล้านี่ละ ว่าปานใด เฮ็ดไปซ้ำแห้งเจ้าของนี่ล่ะ
บักหุ่ง
น้อยนุ่มคือเก่า
อันนี้เป็นฟักทองหรือบักอึ แม่สมปลูกไว้หลายหลาย เนี่ยจ้าหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมผสานกันไปนะจ้าในสวน บักหุ่งบักเขือ ผัก บักพริก อย่างน้อยก็บ่ได้ซื้อเขากินจ้า ประหยัดค่ากับข้าวในครัวเรือนได้หลายบาท มันหน่วยใหญ่แท้หน่วยนี้แหม
บักฮุ่งก็ บ่ได้ฉีดนะ
หน่วยนี้ใกล้แก่แล้วเนี่ยออกเหลืองๆจักหน่วยแล้ว
มันอยากแก่ที่หน่วยจังซั่น
บักอึ
บ่เสียหลายดิบักอื่นเขาซื้อในมาปลูกนี่ บ่เสีย ลูกชายเรามาปลูกหญ้านำ
ไว้ถ้าเลี้ยงงัวบ่แม่สม
เรามีงัวนมตัว เขาเจ้ารีดนมไหมล่ะ
บริเวณนั้นข้างๆนี่ก็จะเป็นหญ้าเนาะ
จ้ะ
ปลูกหญ้าไว้ถ้าให้งัวนม
เป็นเลี้ยงงัวนมตัว ลูกชายหัวนมเพิ่น10กว่าแม่เพิ่นเป็นรีดนมซุมื้อ
บ่ต้องหาหญ้ายากเนาะแม่สมเนาะปลูกไว้
เช้ามื้อแลง นี่แม่ว่าสิเอาบักหุ่งมาปลูกแถวนี้อีกนี่ กะว่าคันมีเบี้ยนี่สิเอาในมากาอีกสิปลูกแถวนี้ไปนี่อีกตัว ทราบปู่หยำว่าปลูกหยังหลายแต่เฒ่าโสมพะนะ ปลูกกินซื่อๆพะนะ คนจะถามซื้ออยู่ล่ะ
เราก็ขายในให้ชาวบ้านนี่แหล้ว ลูกละ5 บาทจั่งซี้ก็
ซุมื้อนี้มันขอกันกินบ่ได้ที่เนาะล่ะคนสมัยนี้เนาะ
จ้า
มีแต่ซื้อกินเด้ เจ้าเป็นหยังเจ้าจังสิวางซั่น มีเวลากันเก็บไปคันมันได้หลายก็ไปปันเลากินนำ ปลูกบักอื้อก็พอได้นึ่งกินพอได้บ่ได้ขายดอก เฮ็ดพอได้กิน ให้มันมีสุอย่างนะ
แม่นจ้าอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะผสมผสาน
เฮ็ดพอได้ กินไปซั่นล่ะ มันสั้นขึ้นดิ
บักพริกแหม
เป็นหน่วยเขียวๆแหม
มันคือหน่วยสีแบบงามงาม
มันบ่หลายต้นแม่ดกถิ่มหลายแล้ว เก็บแต่กี่เก็บได้เท่าละ3กับคู่นี่แหละ
เก็บขายอยู่
เก็บขาย ให้ใส่ถุงขาย
อุ๊ยลูกดกอยู่เด้อจ้าแม่สม
ฮะ
ลูกดกอยู่เนี่ย หน่วยบ่ยาวเนาะแต่ว่า ออก คล้ายๆอั่น พริกขี้หนูแต่ว่าหน่วยมันยาวกว่าพริกขี้หนู พริกแม่สม เก็บขาย ได้เงินหลายบาทแล้วนี่
ได้เงินแต่ 1,200 1,300อยู่ตัวร่วมกันแล้ว
จ้า
ก็ได้เทละ200เทละ100เทละ300ก็ได้เตยไปขายโรงพยาบาลเนี่ยขายดีตัว เฮ็ดถุงละ10 บาท10 บาทนะ อันนี้ก็มันบักทั่วคุม จักหน่อยก็ได้กินดอก
<laughs>
บ่เฮ็ดยากนี่ล่ะบ่ได้หดน้ำลำไร นี่คันบ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่หดเลย
เราก็ปลูกเล็กๆน้อยๆผสมผสานเนาะหลายๆอย่าง
นั่นบักเขียแม่ก็ปลูกจังซั่นล่ะ
มีพริกมีบักหุ่งบักหุ่งหน่วยหนึ่งก็ซื้อเขาหน่วยละ10กว่าบาทพู้นเด้อ
บักหุ่งหืมแม่แพงซะ
อย่างน้อยเราก็ย่างมาเข้าสวนนี่แหล้วอยากกินตำบักหุ่งเนาะบักพริกก็มีบักหุ่งก็มี เขือเทศก็มี
กล้าไว้แล้วบักเขือเทศว่าสิปลูกนี่ล่ะ มาซื้อเขากินมันแพงในติดหน่วยละ 3 หน่วย5
แพงอยู่จ้าแม่
บาทเนาะ
<laughs>
โอ้ย
ยามฤดูอั่น ผักแพงก็น้อยน้อยหน่วยหนึ่ง10 บาทแล้ว
อยู่ปุ่นแพงบ่
อยู่พู้นก็แล้วแต่ยามจ้า
ผักกาดปีกายนี่ ผักซี่ผักกาดเขาดกไปขายบ้านยาเขาได้แรงละ100กว่า200ตัว แม่นี่ละเฮ็ดนี่ คันเขามา เขาไปบ้านยาเขาก็เอาผักไปนำแม่ทิด
จ้า
ก็ได้พ่อค่าให้ลูกเขาไปโรงเรียนค่าข้าวต้มขนมลูกจะกิน10 บาทฝากครู่10 บาทเพิ่นว่า
จ้า
ก็เป็นจั่งซั้นล่ะก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานนั่นล่ะ ก็อยากให้เขา ได้ลูกออกต้องนี่กับ
มีบักเขือเทศ
กินแบบยายล่าเนี่ยกินกัน
ผักชีลาว
เออเก็บเอาบักพริกเนี่ยกินเพิ่น พอได้ใส่ป่นใส่แจ่วอยู่แม่ขายได้เงิน จักพันกว่านี่ล่ะ
พริกนั่นบ่จ้า
จ้า ได้ขายอยู่เดะทิด
เล็กๆน้อยๆเนาะปลูกไว้ผสมผสานกันไปอย่างน้อยเราก็บ่ได้ซื้อเขากินเนาะ
อือ
ประหยัดค่ากับข้าวได้หลายบาทอยู่เดะนี่
พอได้ค่าให้หลานไปโรงเรียนญ้อนอยู่เดะ
จ้า อันนี้ผักกาดหินเนาะแม่สม
เออผักกาดหินน้อยผักกาดเขียวน้อย กินกับ
ผักกาดซอย
ซอยน้อยเฮากินกับป่นกับ ลาบนี่ล่ะ
กินกับป่นจ้าแซ่บขนาดเลยนี่
ใส่ฝุ่นธรรมดาขี้ควายขี้งัว เท่านั้นล่ะ
ปลูกแบบธรรมชาติบ้านเรานี่ก็ได้กินแล้วแม่สม
จ้ะ
เบี้ยผักอีตู่